ครับผมตอนนี้อยู่ที่สะพานปทุมธานีครับนี่ฮะ มาตกปลาหลังเลิกงานครับไม่รู้จะได้หรือเปล่า บรรยากาศสุดยอดครับ อันนี้ร้านลาบริเวอร์ อร่อยนะเคยมากินเที่ยว แล้วก็ซูนต่อไปครับ มาแล้วครับตัวแรกกระมังฮะเยื่อเบ็ดกับล่วงน้ำดีให้อาหารปลาอยู่ไม่งั้นแม่งล่วงแน่เลย ครับพามาทุ่มครับกระมังไซส์เบลเลอร์เลยครับ ตัวแรกครับมันมาแล้วไงก็สู้ต่อไปครับ Monster Fishing Thailand ครับผม โอ้โห สุดยอดครับตะกร้อเราวันนี้ น้องตกตะกร้อครับเราตกตุ้งติ้งขนมปังนะครับผมตอนนี้ก็6 โมงแล้วเริ่มมืดแล้วครับ บรรยากาศ ได้ปลาแค่2ตัวเองตอนนี้ก็นิ่งมาก ก็คอยติดตามต่อไปครับ ขนมปังมีลำมีลูกหนูด้วยนะ เป่าเค้กกันแล้วเอาละ
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ